โอ้โห สวัสดีครับ พวกผมหมูน้อยร้อยท่อครับ พีชีพไปอีกแล้วครับ สองตัว แต่ตัวนี้ยังใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวจะเอาไปใส่ครับ เพื่อนจระบี โอ้โห ตัวนี้ครับ นี่ เละเทะ แตกแล้วฮะ ตัวนี้เดี๋ยวผมนับก่อนนะ น่าจะใส่มา 4 ปีครับ สองตัวนี้ 4 ปีกว่า นี่ครับ ประมาณ 4 ปีกว่า 5 ปีมั้ง น่าจะได้ครับ เรียบร้อยครับ ประเด็นคือมันเกาะกิ่งไม้บ่อยครับ เนี่ยตูดมันอะ แล้วเป็นที่อยู่กับตัวเนี้ย แล้วมัน ตัวตุ๊กตาหลุดออกครับ ว่า เนี่ยตัวน็อตข้างในอ่ะ มันหลุดออกจากตูดครับ ตัวนี้ก็น่าจะใส่ได้อยู่ ผมก็เลยเอาตัวที่แต่ก่อนนะ ที่ใครดูคลิปผมมาจะมี2ตัวอยู่กันชนครับ แต่รู้สึกว่าตัวนี้จะหนากว่านะ นั่นตัวนี้จะหนากว่า หนากว่า แต่ตัวนั้นจะบาง ตัวที่อยู่กันชนครับ ก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ นี่นะครับ ไฟสีขาวครับ เป็น LED โอ้โห วิบวับวิบวับเลย เนี่ย 2ตัวครับ นี่ครับ ตัวใหม่ก็จะตัวขาวๆอย่างนี้นะครับ นะ ให้ดูกันกว้างๆ นี่ครับ ตัวใหม่2ตัว ที่ฝั่งนี้สว่างมากเลย นี่ครับ ตัวนี้สว่างมากเลย ตัวนี้ไม่เท่าไหร่นะครับ ดู นี่ เปรียบเทียบกันดูครับ 2ตัว ผมว่าตัวนี้จะ โอเคกว่าเลยนะ เนี่ย ตัวฝั่งเนี้ย สำหรับคลิปนี้ก็จะพาดูนะ รีวิวสวิตช์นะครับ เป็นปรับสเต็ปแล้วก็ปรับความเร็ว ตัวนี้จะเร็วมาก หรือเปล่า มันต้องกดไล่หาครับ คนหนึ่งกด แล้วก็อีกคนหนึ่งดู นะครับ ว่าผมทำสวิตช์ออกมานะ จากกล่องครับ ก็จะมีสวิตช์เปิดอีก สวิตช์เปิดกล่อง นะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดู นี่ก็จะเป็นสวิตช์เปิดกล่องนะครับ พอดีมันเปิดได้อยู่แหละ แต่มันติดตรงนี้ครับมันเปิดได้อยู่ นี่ ตัวนี้เป็นสวิตช์เปิดกล่องนะครับปิดปุ๊บไฟจะติดแช่นะครับ สังเกตดูจากกระจกส่องมานะครับไฟจะติดแช่ อ่ะผมเปิดปุ๊บนี่ครับวิ่ง นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเสียงไฟหรี่นะเวลาเปิดประตูมันจะดังอย่างนี้แหละครับ แล้วก็จะมีสวิตช์หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดแฟลชให้ดู นี่นะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์เปิดไฟนะครับถ้าปิดปุ๊บตัวนี้ดับหมดเลยนะครับ ไฟวิ่งเนี่ยจะดับเลยนะครับ เนี่ยปิดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะเดี๋ยวผมจะปิดเนี่ยครับดับหมดเลยครับ เปิดสวิตช์ปุ๊บเนี่ยไฟวิ่งมาแล้วครับ โอเคครับ สำหรับปุ่มนะครับ ปุ่มก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวสีน้ำเงินนี้จะ เพิ่ม เป็นช้าเร็วนะครับปรับช้าเร็วตัวนี้จะเป็น step นะครับ ตัวนี้ผมตั้งไว้เป็น auto นะครับ ปรับ step ตัวนี้ ก็จะเป็นความเร็วนะกดความเร็วอยู่ นะ มันจะช้าหรือมันจะเร็วอันนี้น่าจะ เร็วครับเดี๋ยวจะพาไปดู เร็วไหม เร็วขึ้นนะครับดูครับ เร็วขึ้นนะครับถ้ากดอีกก็จะเร็วอีกนะครับมันก็จะวนๆไปเรื่อยๆนะ จากเร็วที่สุดก็กดไปอีกครั้งมันจะเป็นช้าสุดนะครับช้าสุดแล้วก็กดไปเรื่อยๆมันก็จะ ไวไปเรื่อยๆนะครับนี่กดไป เอาสัก2 ครั้งแล้วกันนะ แล้วเราก็ไปดูต่อ นะครับ เริ่มไวเรื่อยๆ นี่ครับ ก็จะไวขึ้นเรื่อยๆนะ โอ้โหแต่ว่าเนี่ยครับไฟหรี่เนี่ยดวงที่ผมทำคลิปให้ดูอะไฟหรี่ที่ซื้อมา คู่180อะครับ สว่างมากเลยนะดู เปรียบเทียบกับ ธรรมดา ตัวธรรมดา คู่ละ15 บาท เนี่ยครับ ตัวที่ผมใส่ไฟหรี่ตัวสปอตไลท์นี้ คู่ละ15 บาทนะครับ ก็ตก ดวงละ7 บาท 7 บาท 50ในตัวนี้จะแพงครับสว่างมาก ตัวนี้ผมจะตั้ง auto ไว้นะก็จะเล่นวนไปเรื่อยๆครับในลองกดเปลี่ยน step ดูเอา2 step ดูสิ กดดูครับ กดมั่วซั่วไปเลย มันต้องคนหนึ่งดู แล้วก็คนหนึ่งกดครับ ก็จะวิ่งวิ่งวิ่ง กระพริบกระพริบ อันนี้จะวิ่งต่อกันอันนี้มัน auto นี่หว่า เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน นี่ครับ ตรงนี้ก็จะใกล้มือหน่อยนะ อันนี้ step ไหนเนี่ย มันต้องคนหนึ่งกดแล้วก็คนหนึ่งมาดูครับ อ๋ออันนี้วิ่งซ้ายขวาซ้ายขวากระพริบกระพริบ นี่ step เขา อ๋อมันเหมือน auto เลยวะ กดใหม่สิ ยังกดอยู่นี่ครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอ้ปรับความเร็ว เร็วด้วย นี่ครับ ไฟก็ไม่ติด นู่นสปอตไลท์ข้างบนดวงหนึ่ง ดวงหรือสองดวงอะสองดวง ผมว่าผมเปลี่ยนหลอดแล้วนะมันน่าจะเป็นกระสายครับ มันไม่ติด โอ้ย
ไทย ไป
มันก็จะมี LED 2 ดวงนี่ที่ไม่ติดครับ มันเก่าแล้วครับใส่มาไม่รู้กี่ปีแล้ว 4-5 ปีแล้ว ตามกาลเวลา นะครับ นี่แหละก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ให้ดู แล้วก็สายไฟผมมันขาดนะ เนี่ย สายไฟตรงนี้มันขาด ตรงนี้มันเลยไม่ติดเลยครับปกติมันติดนะ ไฟท้ายเดิมๆครับเปลี่ยนหลอดตัวนี้ก็ขาด อันหนึ่ง ตัวนี้ก็ใส่มาอายุอานามก็พร้อมกับไฟ LED ตัวนี้แหละครับ อ่ะ โอเคครับก็เนี่ยให้ดู
เวลาเจ้าไปตัดแยกปุ๊บเฮ็ดเกิดมา
มิชลินนะที่เปลี่ยนใหม่ครับก็คาดเหลืองๆก็จะ หลุดออกบ้างครับเพราะว่าสีทาเอาเฉยๆ โอเคครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็มารีวิว ตุ๊กตาที่เอาออกจากกันชนแล้วก็มาใส่แล้วก็เป็นสวิตช์นะครับ แล้วผมจะปิดก่อน ปิดไฟเลยแล้วกัน ปิดเลยครับ ก็ รีวิวสวิตช์นะครับ มีปรับสเต็ปกับปรับความเร็วนะ อยู่ตรงนี้ เมื่อก่อนผมเจาะใส่ตรงนี้แหละมันใส่ไม่ได้มันติดเหล็ก สวิตช์มันยาว โบเลยครับต้องหาสติกเกอร์มาแปะไว้ โอเคครับผมก็ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับหมูน้อยร้อยท่อแล้วก็สำหรับใครที่ดูผ่านทาง เพจ Facebook ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ